สบายดีวันนี้เขาจะมาสาธิตวิธีการยิ่งเบอร์องหงัวให้กับหัวของข้าะเจ้าอนนี้ก็ตัวอื่นจับได้หมดแล้วนะแต่ว่ายังแต่ตัวนี้ตัวเดียวก็เลยว,ว่าซิมันยิงซ้ำซะในกระเบ่อสามสิ์แปเบนะตัวนี้มันจะนะเป็นเบอร์ที่มากำมันเลยนาก็ับประกันเรื่องความทน,นมันจะบวลบวญง,ง่ายเนีย่ยอันนี้ครีม ที่เขาใส่เขาก็คว่อมลงไปเพื่อให้มันถือหล่องถึอเบื้องถึกทางมันแต่ว่าดีแท้เนาะถ้าว่างวัวตัวใดที่มันเหนี่ยเนาะเขาตรงเห็ดไวใบเห็ดไ,วไว้ๆเวลาหนีบครึบเนี่ยเขาทุบปับ๊บเลยแต่ว่าก่อนทุบเขาต้องงะก่อนเนาะนี่ กะกะใส่เอาสังเกตบึงต่้งิจเห็นมึงนกะให้มันอยู่แบบนี้แหละมันจะเข้าเองเนาะเดี๋ยวอันนึงสองซักนี่แล้วม,มันจะอยู่อยู่เลยอ่าง่ายๆผ้ได้เอาไปใส่กะสบายเลยนี่อันนี้วิธีการ นี่เบอร์หงหัวในสุดหนึ่งเนาะจะมีครีมแถมมาให้เนาะแล้วก็มีเข็มเข็มตัวนี้แล้วก็มีเบอร์รอยเบอร์เนาะอันนี้ข้าพเจ้ายิงไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ตัวที่38บแปเอาผู้ใดสนใจเนาะอยากได้เบอร์ก็สามารถสอบถามได้หรือว่าคอมเมนต์รุ่มทิกนิดได้เลย